สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi U Channel นะคะกับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน 100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่ 52 ลาอยากเลียนแบบสิงโต ลาตัวหนึ่งหากินอย่างเป็นอิสระอยู่ในป่า แต่มันก็มักจะประสบปัญหาเพราะเจ้าสุนัขจิ้งจอกชอบหาทางเล่นงานและก็จับมันกินอยู่เสมอ แต่เจ้าลาก็อาศัยความว่องไวหลบหลีกมาได้ตลอด วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าลากำลังเล็มหญ้าอยู่นั่นเอง จมูกของมันก็ได้กลิ่นเจ้าสุนัขจิ้งจอกมาแต่ไกล เจ้าลาจึงรีบหลบเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ที่อยู่เหนือลมทันที สุนัขจิ้งจอกซึ่งเดินฮัมเพลงมาอย่างอารมณ์ดีจึงไม่ได้กลิ่นของเจ้าลา และก็ไม่รู้เลยว่าเจ้าลาซ่อนอยู่ใกล้ๆนั่นเอง แต่ในขณะนั้นเอง เจ้าลาก็ได้กลิ่นของสัตว์ชนิดหนึ่งเข้ามาใกล้ ซึ่งมันก็คือสิงโตนั่นเอง เจ้าสิงโตเดินส่ายอาดอาดเข้ามา และประจันหน้าเข้ากับเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่เดินสวนมาพอดี หลีกไปเจ้าสิงโต เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าเป็นใคร เจ้าสุนัขจิ้งจอกพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เจ้านั่นแหละหลีกไป เจ้าไม่รู้หรือว่าข้าคือใคร สิงโตพูดเสียงเรียบ ชัดช่า เจ้านี่ช่างกล้านัก หากเจ้าไม่หลีกไปข้าจะจับเจ้ากินเสียเดี๋ยวนี้แหละ รู้หรือเปล่าว่า แม้แต่ช้างก็ยังหลีกทางให้ข้า เพราะกลัวข้าจะจับกิน เจ้าสุนัขจิ้งจอกคุยโวโอ้อวด เจ้าจงหลีกทางให้ข้าเดี๋ยวนี้ สิงโตพูดด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด แต่สุนัขจิ้งจอกจอมโอ้อวดกลับทำท่าไม่สนใจ สิงโตจึงคำรามเสียงดัง ซึ่งพละกำลังเสียงคำรามของสิงโตนั้น ทำให้เจ้าลาซึ่งอยู่ใกล้ๆถึงกับยืนขาสั่นเลยทีเดียว และเมื่อเจ้าลายื่นหน้าออกไปดูมันก็พบว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกได้วิ่งหนีเจ้าสิงโตโดยไม่เหลียวหลังกลับมาเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เจ้าสิงโตก็เดินต่อไปด้วยท่าทีองอาจ จนเจ้าลาเองยังอดชื่นชมไม่ได้ นับตั้งแต่วันที่เจ้าลาได้ยินสิงโตคำรามนั้น มันก็พยายามจะตะเบงเสียงคำรามให้ได้เหมือนกับสิงโต เพราะมันคิดว่าหากมันตะเบงเสียงได้ดังมากพอ เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็จะกลัวและหนีไปเหมือนที่กลัวสิงโต มันฝึกส่งเสียงอยู่ทุกวัน จนคิดว่าตัวเองสามารถส่งเสียงดังได้ไม่ต่างกับสิงโตเลยทีเดียว และวันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังเล็มหญ้าอยู่นั่นเอง จมูกอันว่องไวของมันก็ได้กลิ่นเจ้าสุนัขจิ้งจอกกำลังมุ่งหน้ามาทางที่มันอยู่ แต่แทนที่เจ้าลาจะวิ่งหนีหรือเข้าไปหลบซ่อนอยู่เหนือลมเหมือนที่เคยทำทุกครั้ง มันกลับสูดลมหายใจเพื่อเตรียมตัวเผชิญหน้ากับเจ้าสุนัขจิ้งจอก ด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่องว่าจะสามารถปราบเจ้าสุนัขจิ้งจอกได้ ว่าไงเจ้าลา วันนี้เจ้าไม่หนีรอดข้าไปได้หรอก ข้าจะกินเจ้าให้อร่อยเลยทีเดียว หนีข้าไม่รอดแน่ๆเจ้าสุนัขจิ้งจอกพูดเมื่อเห็นเจ้าลาเข้า เจ้าควรจะหนีไปซะ หากไม่อยากเจ็บตัว เจ้าลาทำท่าสุขุม ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าลาโง่ เจ้าจะทำอะไรข้า เจ้าสุนัขจิ้งจอกหัวเราะ เจ้าลาจึงสูดลมหายใจ และตะเบงเสียงดังออกมาอย่างสุดกำลัง ทำให้เจ้าสุนัขจิ้งจอกถึงกับหยุดหัวเราะ และยืนนิ่งอย่างแปลกใจ เจ้านี่ช่างโง่นัก เจ้าคิดว่าทำแบบนี้แล้วข้าจะกลัวงั้นเหรอ เจ้าไม่ใช่เจ้าสิงโตสักหน่อยนี่ เจ้าสุนัขจิ้งจอกพึมพำแล้วก็พูดกับเจ้าลาก่อนจะกระโดดเข้าขย่ำเจ้าลาในทันที จินตนาการสอนให้คิด การพยายามเลียนแบบผู้อื่นโดยไม่ได้คำนึงถึงศักยภาพของตนเองนั้นย่อมทำให้ตนเองได้รับผลร้ายในที่สุด เหมือนที่เจ้าลาเลียนแบบเจ้าสิงโต โดยไม่รู้เลยว่า แม้ตัวเองจะเลียนแบบเสียงอันดังของเจ้าสิงโตได้แต่ตัวเองก็ไม่สามารถเลียนแบบพละกำลังที่สามารถที่จะเอาชนะเจ้าสุนัขจิ้งจอกได้เหมือนกับเจ้าสิงโต ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ